ถือเป็นอีกหนึ่งบริษัทที่สร้างความสำเร็จและเติบโตอย่างต่อเนื่องสำหรับบริษัท พี เค ดี สยามเซอร์วิส จำกัด ภายใต้การบริหารงานโดยคุณขวัญลดา รุ่งเรืองกิจจา ซี อี โอ บริษัท พี เค ดี สยามเซอร์วิส จำกัด ที่ล่าสุดสามารถคว้ารางวัลใหญ่แห่งปี Siam International Awards สองพันยี่สิบสาม ไปเมื่อวันที่ สอง ธันวาคมที่ผ่านมา และสำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจสามารถสั่งซื้อผลิตภัณฑ์หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage พี เค ดี สยามเซอร์วิส กรุ๊ป
ชื่อขวัญลดารุ่งเรืองกิจจานะคะ รู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากนะคะสำหรับรางวัลธุรกิจแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีเด่น ซึ่งมันเป็นผลิตภัณฑ์แรกผลิตภัณฑ์ตัวนี้เราเพิ่งผลิตมาใหม่เป็นผลิตภัณฑ์น้องใหม่เลยนะคะ ซึ่งมันเป็นเกี่ยวกับ ฮอร์โมนพืชนะคะ ซึ่งเราพยายามตีโจทย์กับชาวเกษตรกรมากขึ้นนะคะ แล้วเราได้รับรางวัลตรงนี้เราก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากเลยค่ะ
ผมก่อการรุ่งเรืองกิจจาครับประธานบริษัท พี เค ดี สยามเซอร์วิสจำกัด วันนี้ก็ดีใจมากๆนะครับที่ได้มารับรางวัล ในรางวัลตัวนี้ก็ถือว่าเป็นรางวัลที่หกของบริษัทเรานะครับ ก็ดีใจมากๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ณภัทร รุ่งเรืองกิจจาค่ะ ซึ่งประทับใจมากแล้วก็ดีใจมากนะคะที่ได้รับรางวัลนี้นะ เป็นรางวัล อ่า ธุรกิจ อ่า และก็ผลิตภัณฑ์ดีเด่นนะ ซึ่งสำคัญที่สุดก็คือในผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะคะ เป็น อ่า ฮอร์โมนพืช ซึ่งมันเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ตอบโจทย์ให้กับชาวเกษตรกรของเรามาก และก็ธุรกิจด้วยนะคะ ในเรื่องของธุรกิจชาวบ้านเรา อ่า ในเรื่องของตรงนี้ธุรกิจไม่ค่อยมี แต่นี้เราจัดสรรให้เป็นธุรกิจกับของการเกษตรเนี่ยไปให้กับชาวบ้านชาวเกษตรเกษตรกรเราได้ดีมากๆค่ะ
โอ้บอกเลยนะคะว่า feedback ตอบรับดีมากเลยนะคะ ซึ่งเราเคยสัมภาษณ์กันตลอดเลยนะคะว่าเออสินค้าของเรามันโอเค แล้วตัวผลิตภัณฑ์ตัวน้องใหม่ตัวนี้ฮอร์โมนพืชตัวนี้คือ feedback กลับมาดีมากทั้งชาวเกษตร แล้วก็ทั้งลูกค้าทั่วๆไปนะคะ แล้วก็รวมทั้งสมาชิกของเราด้วยนะคะ เพราะนอกจากที่แบบว่าเขาจะตอบโจทย์ชาวเกษตรแล้วยังสร้างรายได้ให้กับชาวเกษตรกรด้วยค่ะ
ตัวเราจะมีฮอร์โมนสองชนิดนะครับ คือชนิดผง ชนิดผงชื่อพีโกนะครับ ทะเบียนการค้าเราตามแม่นายนะครับ ก็ช่วยในเรื่องของการเจริญเติบโตในระยะแรกของพืชนะครับ
ตอบโจทย์ไวไงอาจารย์
ตอบโจทย์เร็วมากเรื่องของการอาตอบตอบสนองต่อการใช้ปุ๋ยอย่างนี้นะครับ ปุ๋ยดึงปุ๋ยมาใช้ได้เนี่ยในเรื่องของการ การป้องกัน โรคพืช การป้องกัน เรื่องของศัตรูพืชนะครับ อันนี้เราตอบโจทย์มาก
อืม เพราะว่าต้นพืชเราแข็งแรง
พืชเจริญเติบโต ใช่ครับ
นะต้นพืชเราแข็งแรง
แล้วก็ตัวที่สองก็คือฮอร์โมนพืชชนิดน้ำเนี่ยอะมิโนคิงครับ ตรงนี้ก็เติมเต็มธาตุอาหารที่ที่พืชจะได้รับในช่วงที่ให้ผลผลิต ตรงนี้ก็เลยเป็นการตอบโจทย์พี่น้องว่าช่วยเหลือเกษตรกรในเรื่องของทำเกษตรแล้วได้ผลดีครับ
สำหรับคนที่สนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ทางที่เพจ พี เค ดี สยามเซอร์วิสไทยแลนด์ค่ะ แล้วก็มีเพจเกษตรกรนะคะ เกษตรกรมือใหม่ แล้วก็เพจเกษตรเจ้าหญิงเกษตรค่ะ เยอะแยะมากมายเลยค่ะ แล้วก็ติดต่อตามตัวแทนทั่วประเทศค่ะ เรามีจำหน่ายทั่วประเทศ แล้วก็ขยายต่างประเทศด้วยนะคะ